โอ้ เป็นโลโก้ ค่ายเกมที่แบบ สวยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเกมที่นานแล้วนะ หลายๆคนอาจจะเคยดูแล้ว ก็ Little Misfortune อ่า ปรับเสียงปรับอะไรได้ อืม เอต้า คืออะไร ไคลแม็ก อ๋อ มีเลื่อน โอเค อันนี้ก็เป็น เดโมนะ เออ ผมยังไม่ได้ซื้อตัวเต็มเลย ตังค์ไม่มี ลองเล่นก่อน ถ้าแบบ มีคนอยากดูก็ ก็ ก็คน ก็คนซื้อตัวเต็มมาเล่น อ๋อ นู่น ไปนู่น อ๋อ ผู้เก็บเกี่ยวความตาย อ่า โอเค เข้าใจแล้ว อืม อืม เฮ้ย ใส่หูฟังด้วย นี่ เดินไปจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก อันนี้ไม่มีเสียง ไม่มีภาคอะไร เราแบบ ชิวๆเลย โอ้ย ปวดหู เก็บดีกว่า เฮ้ย นั่นมัน ตัวอะไรอ่ะ มันหลุมศพของใครประเด็น แต่ตัวข้างๆอะคืออะไร เฮ้ย มีแสงอะไรไม่รู้ด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว ระเบิดตูม หมาป่าเราหน้านิ่งมาก แต่เหมือนก้อนหินจะลอยได้ อ่า อ๋อ เหมือนจะเป็นเชื่อมมิติไหม ว่าแบบอันนี้เป็นหลุมศพคนตาย แล้วพอแตะปุ๊บ ก็ไปหาคนที่มันจะมาเป็นเจ้าของหลุมศพ อะไรอย่างนี้ไหม เออ อาจจะยังไม่ตายไง แต่เพื่อตามหาเจ้าของหลุมศพ อะไรอย่างนี้ เออ อืม กาบ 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 เป็นอาบน้ำในคลอง น้ำบ้านหลังหนึ่ง โอ้ อะไรอะ อวะ โอ้ ยินดีต้อนรับสู่เกม
Be your host and humble narrator. The rules of this game
กฎของเกมนี้ง่ายมาก
play until
เล่นจนจบแล้วคุณก็จะได้รางวัล อืม เหมือนเขาเป็นโฮสต์อะไรสักอย่างนะเมื่อกี้ อืม เจ้าเป็นเจ้าของที่นี่ น้องสุดน่ารัก <laughs> ปวดเศร้า นี่คือ Misfortune
She's a wonderful child
เธอเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มาก
family.
แต่ว่าครอบครัวเธอไม่ได้ดีไปเท่าไหร่
Oh,
โอ้มีไล่คาถาใส่ด้วยเสกของ และนี่คือเป็นส่วนที่น่าเศร้า
she
วันนี้เธอกำลังจะตาย โอ้ไม่เหมือนน้องได้ยินเหรอ
Oh,
หนูได้ยินคุณนะได้ยินไหม อือฮึ
Are you inside my head
คุณอยู่ในหัวของฉัน หรือว่าอะไรบางอย่าง อืม ใช่แล้ว โอเค ใช่เลย
Alright.
โอเค งั้นหนูขอเรียกคุณว่ามิสเตอร์ไวท์ได้ไหมคะ
About me dying today?
แล้วว่าไงคะที่บอกว่าหนูจะตายวันนี้ อืม ตายวันนี้เหรอ ไม่มี ไม่ได้พูดเลย
Nobody said
อืม ไม่มีใครพูดเลยเหรอคะ เธอรู้ไหม
For you.
เออฉันมีเกมให้เธอเล่นนะ
For me?
เกมเหรอคะ
Can reach end of the game.
อืม ถ้าเธอเล่นเกมจบแล้วนะ ฉันจะให้
Happiness.
สิ่งที่คุณต้องเธอต้องการ ความสุขชั่วนิรันดร์ ความสุขชั่วนิรันดร์เหรอคะ อืม
It's a deal.
หนูจะเอามาให้แม่ ตกลงค่ะ โอ้โห
Wonderful.
เยี่ยมไปเลย
Ready to play?
พร้อมจะเล่นหรือไม่จ๊ะ
First mission is to leave.
เอาล่ะ ภารกิจแรก ออกจากบ้านหลังนี้
I'm gonna do it.
โอเคค่ะ เอาจริงปะดู ดูยังไงก็แบบ อ๋อ กดที่นี่จะดูของได้
I like to move my body.
หมอฟังเพลง
Music that goes on forever.
น้องเขาก็จะเต้นทะดำทะดำไป โอเค ให้น้องเต้นไปก่อน คือดูไปเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย น้องเคยเห็นจิ้งจอกด้วยเหรอ คือแบบ มันแปลกๆไหม อยู่ดีมีเสียงในหัว นะเต้นไป
Look, I drew this picture. It's
นี่ฉันวาดรูปนี้
window sometimes.
อ๋อ น้องก็เห็นหมาป่า ตั้งชื่อให้ด้วยว่าเบนจามิน
Ugh.
อืม
Don't care
ฉันไม่สนใจเรื่องหมาป่าหรอกนะ คือผม น่าสนใจไหม แต่ว่าใครไม่เคยดูเรื่องนี้เนาะ ก็ถ้าผมพูดแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไหม ถ้าถ้าตามความคิดผมนะ คือตอนเนี้ยผมคิดว่า พูดแบบคนไม่รู้อะไรเลยนะ ก็คือเหมือนคนไม่รู้อะ ตอนเนี้ยไอหมาป่า หมาป่ามันเป็นใบ้ หรือว่า หรือว่ามันคือคนที่กำลังพูดอยู่ในหัวเรา แต่ไม่ใช่ไหม เพราะว่า เพราะว่าน้องเคยเห็นหมาป่าแล้วอะ อันนี้ข้างใต้มีอะไร อ้าว ใต้เตียง โหลด โหลดด้วยเหรอ
Look, this is my secret hiding spot.
อ๋อ อ๋อ มีที่เก็บของต้อนรับไว้ อืม เยี่ยมเลย ไหน มีอะไรมั่งล่ะ
When Mommy and Daddy argue too much.
หนู ไม่ชอบตอนที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน
Dream and travel
หนูจะเข้ามานี่ แล้วก็มาฝัน แล้วก็ โอ้โห ท่องเที่ยวไปเรื่อย เหมือนฝัน แล้วก็คิดว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เนาะ โอ้ดูชีวิตน้องมันโคตรน่าสงสาร
Bobsy, the guardian
นี่ชื่อบ๊อบซี่ โอ้ เป็นผู้พิทักษ์ที่นี่ ค่ะ
Got that from a battle
คุณเห็นตาของมันไหมคะ หืม monster เหรอ มันดูน่ากลัวนะ อะไรวะ ผมแปลไม่ทัน
You see his eye?
เยี่ยม
It was.
เยี่ยม แปลไม่เคยทัน นี่คือไดอารี่ของหนู
Allowed to read it. Want to
หนูไม่ให้ใครอ่านเลยนะ แต่หนูให้คุณอ่าน เหมือนเราเป็นเสียงในหัวของน้อง แล้วเราบอกว่าน้องเขาจะตายวันนี้ แล้วประเด็นที่สองคือไอ้จิ้งจอกมาหาน้อง ซึ่งหมายความว่าไงครับ
So cute.
อืม น่ารัก เธอเป็นคนวาดมันเหรอ อือหือ โอ้ น้องวาดเหรอ ไม่ใช่ถ่ายเหรอ วาดโคตรสวย ไอ้ฝันเนี่ยดูเหมือนวาดกว่า หนูชอบ หนูชอบเล่นกับของเล่น อ่า แล้วก็คุยกับพวกเขาเพราะว่ามันสนุก โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ โอ้ยน้อง น้องเคยมีความสุขมาก่อนนะเนี่ย ตอนวันเกิด แล้วมีเบนจามินโผล่มาได้ไงก็ไม่รู้ เนี่ย แล้วอยู่ดีพ่อกับแม่ทะเลาะกัน เนี่ยพ่อกับแม่ทะเลาะกันนะ โอ้ลูกจะเป็นเด็กมีปัญหา มันน่ากลัวมากเลยนะ ปัญหาทางครอบครัวเนี่ย อืม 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 เขาถามว่าเราจะเอาสมุดหนังสือไปไหม สีไปไหม เราจะเอาไปกับเรา หรือจะเก็บไว้ให้น้องบ็อกซี่ บัสซี่ เก็บไว้ให้น้องบัสซี่ดีกว่า อืม
I'll just leave it For Bubsy, you know,
อืม
the teddy.
อืมหนูจะเก็บไว้น้องบัสซี่โอเค เก็บไว้ให้ตอนตุ๊กตาหมีคือแบบเราไม่อยู่แล้วไงภารกิจแรกคือเราต้องออกไป เราออกไปนี่คือแบบตายเลยไหม ดูดิมีมือด้านข้างเอ๊ะหมาป่าปะ มีแต่คนอยากรับศพเราอ่ะดูน่ากลัวไปหมดเลย เปิดเพลงซะหน่อยว่ะ อืม อ้าวไม่เต้นเหรอ
I like to move my body. Mm-hmm.
I like to move my body
It's the music that goes on forever.
อ่าโอ้โหน้องมีอารมณ์ดีอ่ะ
Look, I made these paper dolls myself.
อ๋อทำตุ๊กตา
This is Kimberly and this is Steven.
ดอก กระดาษอ่าโอ เค
They're on a trip fighting super evils.
เอาไว้จัดการกับปีศาจร้าย เฮ้ยเสียงในหัวไม่พูดเลยฮะ มันกลัวหรือมันเป็นปีศาจร้าย แบบเราพูดแทนใจดำ
My glitter.
โอ้ผงพิเศษ กัญชา แท็บกดที่ตัวน้องแล้วก็โอ้ นี่ นี่อ๋อน้องมิสฟอร์จูน มิสฟอร์จูนนี่จำไม่ผิดโชคดีปะโชคดีหรือโชคร้าย นี่ โรยโรยผง อันนี้โรยผงเกลือ อืมตอนนี้เธอจะไปนะ
Can't I take them
เธออยากเอาของเล่นไปสักชิ้นกับเธอไหม อืมเธอเลือกไปได้แค่อันเดียว และจำไว้ เสียงในหัวของคุณน่ะสำคัญที่สุด
I choose.
โอเคค่ะหนูเลือก สโตน กับยูนิคอร์น สโตนนี่คืออะไรอ่ะ ยูนิคอร์นไปแล้วกัน
I choose my soft and beautiful unicorn.
อืมเยี่ยมเลย
<laughs> I know, right? <laughs>
น่าแล้วโอ้โหยูนิคอร์น
Ah,
ตกใจยูนิ คอร์น
and so you know, I like to sprinkle sparkle on things so they become fabulous.
เอาละค่ะ หนูจะไปไปแล้วโอเค อ้อมจิมแปะ
Shadam!
อ้าว
<laughs> Happiness to everything!
อืม เหมือนน้องแบบ โอ้คุยกับเราเนาะ จำได้ไหมว่า เธอจะตายวันนี้ มันเป็นความลับระหว่างเราสองคนนะเข้าใจไหม เฮ้ยเบนจามินเดินมาหาหน้าต่างไป แสดงว่าเบนจามินรู้ว่าเราจะตายน้องจะตายวันนี้อ่ะ ก็เลยมารอรับศพเลยปะ อันนี้คือแบบมีอะไรเยอะมาก แต่ผมไม่ไหวแล้ว ผมอ่านไม่ได้ เออ เฮ้ย น้อง น้อง
Oh, please don't fall down.
โอ้ ไม่นะ อย่าหล่น โอ้ เลี่ยม
Damn it, it's all broken now.
อืม มันพังแล้ว อืม
Please don't tell on me.
เราไม่ต้องกลัว เธอเชื่อใจฉันได้
Thank you.
ขอบคุณค่ะ ก็เหมือนเราไม่อยากให้เราบอกใครนะ ว่ามันพัง ถ้าเราใช้โรยอะ เอ๊ะ โรย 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 นี่ โรยข้างหลัง
Hmm, maybe I could try to fix it.
อืมบางทีหนูอาจจะซ่อมมันได้นะ โอ้ จริงเหรอ ลองซ่อมดู
I'm gonna do it.
อื ม
I'm doing it.
ไหนซ่อมไง โอ้ ได้เลย ผมนี่แบบช่วยน้องเอง จิบ จิบละ จิบ จิบละ เอิ่ม โอ้ นี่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  อ่า ไม่ยาก ไม่ยาก คือแบบเพื่อนน้องผมก็ทำได้นะ น้องแบบชีวิตน่าสงสารดี ผมต้องช่วย ชีวิตพูดแล้วเศร้า ชีวิตน้องมันเศร้าเหลือเกิน ชีวิตมันแสนโหดร้าย อืม โอเค อืม ปึ๊บ อ่า ช่วยน้องด้วยแต่ อะไรวะเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ย นี่เหรอ ทะดาม ไอ้ประเด็นคือชิ้นนี้ไม่มาจากไหนวะ อ่า ตอนนี้ไง แล้ว แล้วทำไมไม่ผ่าน อ๋อ ผ่านแล้ว หนูทำได้ เก่งมากน้อง พี่ภูมิใจจริง ภูมิใจในตัวเองเนี่ยแหละ วิ่งวิ่งเลย วิ่งเลย อืม มีเนื้อเรื่องให้อ่านเยอะมาก แต่เราพาน้องออกไปเลยดีกว่า อยากรู้ถ้าพาน้องออกไปจะเป็นไรไหม ผมกลัวว่าพาน้องออกไปแล้วจะตาย อืม พอน้องยังเด็กอยู่เลย อืม เหมือนกินบุหรี่เลยนะ
Yeah, that's my mommy.
โอ้ แม่ดูดบุหรี่ ด้วย
She also likes to drink juice a lot.
ผมไม่ชอบกินบุหรี่ครับ ผมพูดตรง
Are you ready to complete your first mission?
ๆเอาล่ะเธอพร้อมที่จะทำภารกิจได้หรือยัง
Yes, I am. I'm gonna get that
หนูพร้อมแล้วค่ะ ไหนโยน อ่า โยน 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 ไหนดูดิ เอ้ย เดี๋ยว ก่อนไปหาอะไรกินก่อน
Oh,
โอ
dead rabbits again?
้
When will Daddy learn I like them alive?
อืม จะตาย ตายแล้วเหรอ เหมือน เหมือนเอาศพกระต่ายมาอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่พ่อจะเรียนรู้แบบการถวายชีวิตมัน น้องไม่อยาก ไม่อยาก ฆ่าสัตว์
Mommy, it smells really bad. What is it?
โอ้ กลิ่นมันดูแย่มากเลย ศพตายสินะ
Yikes forever.
เออ ผมแปลไม่รู้เรื่อง เก็บเก็บเก็บเอ่อทำอะไรไม่ได้ โอเค อ๋อ มันเตะของได้
Yay! Happiness to the soup! <laughs>
Happy Soup คืออะไร เอา เอา เอากาบเพชร กาบเพชรโรยเหรอน้อง คือไงอะ แล้ว แล้วแม่กินไปจะตายไหมเนี่ย โอ้โคตรเหม็นเลยบุหรี่ผมเพิ่งเห็นแล้วไม่ ไม่ชอบอะ
When I grow up, I want to be just like my mommy, a juice drinker.
อืม
When I grow up,
เมื่อ หนู โตขึ้นน่ะ
I want to be just like my mommy,
หนูอยากที่จะ เป็นแบบแม่
a juice drinker.
เป็นนักดื่ม
When I grow up,
ผลไม้
I want to be just like my mommy, a juice drinker.
โอ้ มันไม่ใช่น้ำผลไม้ดิ มันเป็นเหล้าอะสิน้อง เอ้ย วันนี้วันที่สิบเอ็ดตุลา
That's today.
น่ากลัวว่ะ บอกแม่ไหม บอกแม่แล้วกัน เป็นเด็กดีไง แม่
I'm going out to play, Mommy.
หนูจะออกไปเล่นข้างนอกนะคะแม่ ไม่สนใจอะ แม่ไม่สนใจเลยอะ
Good day, morning.
อืม เป็นเช้าที่ดีมาก
Ah, okay. Good afternoon, morning.
โอเค Good afternoon morning เดี๋ยวหัวเราะน้องน่ารักเลย แม่งเอ้ย น้ำตาแตก
Remember Benjamin the Fox?
อืม
This is where I first saw him.
จำ คุณเบนจามินได้ไหม ครั้ง แรกที่หนูเห็นเขา
He was hiding in the trash and
เขาแอบอยู่ตรงถังขยะ
eye contact.
แล้วก็ สบตากับหน
It was really
ู
Yes,
อืม
told me
ใช่ เธอบอกฉันแล้วว่ามีหมาป่า
Trust fox.
อย่าเชื่อใจสุนัขจิ้งจอก
What? A fox criminal?
หืม สุนัขจิ้งจอกเป็นฆาตกรเหรอคะ
That's silly.
น้ำด้วย มีรถด้วย อุ้ย อันนี้คือรถแม่ขับมา เอ้ย มีแมว ขอดูแมวก่อน
Hello, kitty. Here.
สวัสดีคิตตี้ อืม มานี่เร็ว คิตตี้ ขู่ใส่เรา แมวยังไม่รัดเลย เฮ้ย ใจเย็นน้อง เดินดีๆ
Damn it. I never get to pet the sweet animals.
บ้าเอ้ย สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของหนู น้องไปแล้วอะ อืม อืม ลองเดินฝั่งนู้นไหม หรือคุยกับอีกาไหม แบบเปลี่ยนใจแล้ว ดูน่ากลัวเกิน ขอกลับบ้านได้ไหมอะ ไม่ได้ด้วย ไปไหนไม่ได้แล้ว โอเค วิ่ง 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 เดินทีนี้
So, before we continue,
เอาล่ะ ก่อนที่จะเริ่มต่อไป
rules of the game.
เราต้องการรู้กฎของเรื่องนี้ก่อนนะ
You will be given
กฎแรกก็คือ
on your journey.
ฉันจะให้เลือกทางเลือกให้การผจญภัย ไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่การตัดสินใจเท่านั้น โอเคค่ะ เอาล่ะ เมื่อเธอทำภารกิจผ่าน คุณก็ได้รางวัลความสุขชั่วนิรันดร์
I'm ready.
หนูพร้อมแล้วค่ะ เอาล่ะ ภารกิจต่อไปคือข้ามถนน
All right, I can do that.
ได้เลยค่ะ หนูทำได้
Look to the left, look to the right.
อ่า นี่ดูทางซ้าย ดูทางขวา ไม่มีรถ โอเค หนูก็มันไป เนี่ยแม่ง เหมือนมันหลอกฆ่าเราเลยอะ ให้เด็กไม่กี่ขวบอะ ตัวเล็กอยู่เลยอะ เดินข้ามถนนเองเหรอ จิ๊บ โอ้
I saw a monster.
หนูเห็น monster
I didn't see
หนูออกไปจากตอนนั้น
I saw it.
มันอยู่ตรงนั้น
Just your imagination.
มันก็แค่ภาพเบลอภาพจินตนาการ
I have a very
แต่ว่ามันเป็นจริงนะคะ ตัวมันใหญ่มาก เอาหน้า เราไปเถอะ เราจะได้มีความสุขกัน นี่น้องแม่งตาย โอ้ แมวตาย
Look, a sleepy bird.
Come on, Miss Fortune.
รถนอนเฉย ไปเถอะมิฟอร์จูน อืม ดูกี่ทีกี่ทีก็เศร้า กลับได้ไหม เฮ้ย กลับไปหาแม่ได้ แจ๋ว ไม่เอาแล้ว ไม่วิ่งแล้ว แม่ ไม่เอาแล้ว หนูจะไปหาแม่ แม่ก็ไม่สนใจ ปล่อยเด็กไปวิ่งไหนก็ไม่รู้ แต่แม่ไม่สนใจเลยอะ อืม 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 เฮ้ย โอ้โห ใครเปิดเพลง อ๋อ เป็นการผจญภัยที่แสนสนุกสนานของน้อง โอ้โห เนี่ย โอ้ นกแม่งตายหมดเลยอ่ะ โลตัสเพชรช่วย คืออะไรอ่ะ ก็เมฆ ฝนตกอีก เนี่ย คือน้องแม่งแบบโดนไม่ดีเลยอ่ะ แต่น้องแม่งก็แบบ สู้ชีวิตชิป หรือว่ารอบข้างมันแย่อยู่แล้ววะ นี่ อ่า น้องเสก อ่า ไม่เหมือนเดิม เหมือนน้องแบบพอเกิดเรื่องแย่ๆปุ๊บ น้องโรยผลวิเศษ แล้วน้องจะสบายใจ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันระเบิดมาน้อง น้อง มัน มันระเบิด โอ้ จบ จบแล้ว เดโม เกมมันดีมาก ดีมาก ดีสุดๆ คือแบบถ้าใครแบบ อยากได้เกมในเรื่องดีๆนะ ผมแนะนำเกมนี้เลย จริง แนะนำ ราคาไม่แรงมาก เนื้อเรื่องยาว น่าสนุก ใครสนใจคือแบบ ซื้อของแท้มาเล่นเลยครับ เพราะว่าในมือถือก็มีเนาะ ในโทร ใน ใน พี ซี ก็มี อ่า เป็นผมเล่นในโทรศัพท์ก็เล่นได้ เออ ถ้าใครไม่มี พี ซี มีให้โหลดใน Play Store หรือคนบ้านรวย <laughs> ไม่ใช่คนบ้านรวย ล้อเล่น หรือใครใช้ iOS ก็มีไง โอเค ก็ อืม โอเค ตามนั้น ใครสนใจก็ลองมาโหลดเล่นดูนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าคนดูเยอะ ไม่ <laughs> ใช่คนดูเยอะ คือแบบไม่รู้ไง มันเกมเก่าแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากดูหรือเปล่า ก็เลย ไม่รู้ดิ ถ้าคนอยากดูเยอะก็จะซื้อเกมเต็มมาเล่น อ่า แล้วก็ทำคลิปลงประมาณนั้น สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับ บ๊ายบายครับทุกคน ขอให้ทุกคนแบบมีความสุข อย่า สำหรับคนที่มีปัญหาทางครอบครัวก็สู้ๆครับ ผมเป็นเรื่องเศร้านะ ทางประเทศเรามันไม่มีการช่วยเหลือที่ดีอะไรขนาดนั้น ก็ย้าย โอ้ ถ้าบอกให้ย้ายไปอยู่กับคนอื่นมันก็พูดยากอีก ก็โอเค หวังว่าจะไม่เกิดเรื่องกับทุกคนเนาะ ถ้าใครเจอก็ปรึกษาได้ มาปรึกษาผมได้นะ ผมให้คำแนะนำได้ แต่ผมคงช่วยอะไรไม่ได้เยอะหรอก แจ้งหน่วยงานราชการดีกว่า ใครพบเห็นหรือเจอคนแบบนี้ก็แจ้ง แจ้งช่วยเขาได้เนาะ มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ โอเคไปละ บ๊ายบายครับ